ครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมของ World of Tanks กันเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมดของ Babylon นะครับ รอบนี้ผมอยากลองใช้รถคันนี้ เจเนไลท์อ่ะไอ้คันรถถังรถถังเบาเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่ายิงแรงนะ เดี๋ยวผม set skill ก่อนแล้วกัน skill แรกที่เราต้องมีเลยก็คือ ดูดเลือดครับ อ่าต้องใช้ skill ที่สองลองหนครับ skill ที่สามไว้กันตายครับ เกาะ <laughs> ผมเล่นอย่างนี้แล้วกัน โอเค จากนั้นก็ Let's go ผมจะเล่นโหมดในอันนี้นะ โหมด hard นะครับ เพราะว่าเราจะเก็บหัวเทียนต่อเนาะ เพื่ออัปเกรด part ต่อไป เพราะตอนนี้ part ผมอยู่เลเวลสิบสองแล้วนะครับ อีกประมาณ สิบสอง สาม สี่ ห้า หก สิบเจ็ด อ่ะ อีกห้า part ก็จบแหละ ก็น่าจะเก็บประมาณ part ละหก part ละหก ห้าสิบดิ ไม่ใช่หกสิบ ห้าสิบ นะครับ รอบนี้ โอ้ รถถังเบามีสองคันกลางหนึ่ง แล้วก็รถถังน้ำหนักอีกสองนะครับ ป่ะ แอปชน รอบนี้ ได้พลยานเกาะครับ
We've opened the rift to destroy the source of the danger on the other side.
อุ๊ย คันนี้ผมเพิ่งรู้ ว่ามันบรรจุได้สองนัดแน่
Collect the matter and fill the collector. We need to clear all remaining enemy bases.
แล้วก็ reload หนึ่งนาที ครับเอ้ย
This is the only way to close the anomaly for good.
หนึ่งวิ นะเวลาขึ้นลูกถัดไปเอาเข้ามา เพราะว่ามันโหลด ได้แรงเพลิงสองนัด เออ
The Immortal.
เฮ้ย Immortal มา
Don't mess with it. We have a different task.
ผมเล่นบูไม่ได้ว่ะ ถ้าผมเล่นบูผมต้องไปเล่นรถถังกลางกับรถถังหนักแทน ดูดิโห บรรจุ magazine นึงใช้เวลาเจ็ดวินะครับ โอเค เราได้เลือดแล้วมาพันสี่เนาะ ลุยต่อลุยต่อ อุ้ยไม่โดน โอ้ไม่โดน แอะ ไม
Don't panic, soldier. Wait for vehicle recovery.
่ ผมว่าผมไม่เหมาะกับรถถังกลางว่ะ โอ้โหเล่นได้แย่จัดๆเลยอ่ะ ไม่เป็นรถถัง รถถัง รถถังเล็กอ่ะ โอ้โหดูดิ คือมัน มันเก็บได้น้อยมากอ่ะ แบบพังแล้วอ่ะ ผมควรไปเล่นรถถังกลางเหมือนเดิมเว้ย ดู ดูเพื่อน ดูเพื่อน เอ่อ อุ้ย อะไรเกมเลยครับรอบนี้ ผมพลาดบ่อยไปเองแหละ ผมขอโทษ ที่แตกปะวะ ผมน่าจะได้ชื่อคลิปแล้วล่ะครับ <laughs> เศร้าจัง จะรอดไหม จะรอดไหมนะ จะรอดหรือเปล่า มันเหมาะกับบางคนนะคันเนี้ย แต่มันไม่เหมาะกับผมอะ ถามว่ายิงแรงไหม แรงครับ แต่ยิงไม่แม่น คือระยะใกล้เป้าบานมากเลย แล้วก็กว่าจะรอมันถูกได้อะ โอ้โห เอาเรื่อง เอื้อ เรียบร้อยครับ เกมนี้ แทบจะน่าต้องรีเกมใหม่ เฮ้ยเฮ้ย แต่เพื่อนดันว่ะ เฮ้ย เพื่อนดันว่ะ มา อึ๊บ เอ้ย เพื่อนพาเข้าเฟสสองว่ะ บอกเพื่อนก่อน sorry นะ
Well done, guys. Keep up the pace. We're not here for a tea break. We need more Miriam.
บอกเพื่อนก่อนว่าเดี๋ยวเล่นให้ปลอดภัยกว่าเดิมนะ
Hunters approaching. Try to avoid their salvo. Keep moving. The Immortal is here. Stay away from it for your own safety.
โอ้โหไม่โดน โอ้ย ไฟลุก ซ่อม โอ้โห รีโหลดนานมาก เจ็ดวิอ่ะ โอ้ยยิงไม่โดนดิ อือ อุ๊ย ผมโดนอะไรอ่ะ ผมโดน Immortal ยิงแล้วเหรอ
We'll get repaired and head back in.
คือผมไม่เหมาะเล่นคันนี้จริงๆ เป้าก็บาน ยิงก็ยาก แต่ผมย้ายไปเล่นรถถังคันเดิมคันโปรดผมดีกว่าวะ เรียบร้อยครับ เหลือสองคัน เรียบร้อยครับ เหลือคันหนึ่ง ที่แตก มันยิงแรงพอกับรถถังหนักนะครับ แต่มันแลกกับทันแต่แต่มันแลกกับเกราะ เกราะที่บางมากและบะเบามาก คือโดนยิงตรงไหนก็เข้าอ่ะ เออ แต่แลกด้วยความคล่องตัวไง ถามว่าดีกว่ารถถังหนักไหม ผมว่าผมถ้าไปเวรถถังหนักดีกว่านะครับ เพราะว่ายอมช้า แต่ มัน มัน มันแกร่งอ่ะ เออ เรียกว่าอย่างเงี้ย มันแกร่งมาก ยอมไปเล่น double หรือคันที่เป็นรถถังของเช็กโตโลเกียดีกว่าครับ เป็น autoload อะ work กว่าเยอะเลย อุ้ย แต้มที่สี่ไม่ได้ของแน่เลยภาพนี้ เพื่อนจะแบกทำเพื่อนจะไปไหนอะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะเพื่อน รีใหม่ก็ได้ เออ แต้มนายเยอะจัง ต้องสี่พัน แสดงว่าเล่นเก่งอยู่ครับ อืม แต่ไม่รอดแล้วนะ เดี๋ยวตั้งอีกตั้งสองร้อยสิบสี่ point เรียบร้อยครับ เห็นว่าโดนทุกนัดเลยอ่ะ ยิงโดนสามนัดก็คือเข้าสามนัดเลยอ่ะ มันรอดยากอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ไปเกมหน้าแล้วกัน
Our mission failed this time.
แต่กอยังแย่เลย